นางคมคายอุดรพิมพ์ผู้สมัครนายกอบจมหาสารคามและเป็นอดีตนายกอบจนะคะลงพื้นที่หาเสียงในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยและหาเสียงช่วยผู้สมัครสมาชิกอบจค่ะโดยเน้นการลงชุมชนและตามท้องไร่ท้องนานะคะเนี่ยค่ะไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อเข้าถึงชุมชนประชาชนค่ะพร้อมกับชูนโยบายแก้ปัญหาภัยแล้งแก้ปัญหาความยากจนค่ะ สำหรับพื้นที่นี้นะคะมีผู้สมัครนายกอบจสี่คนค่ะได้แก่หมายเลขหนึ่งนายทองหล่อพลโคตรในนามทีมมหาสารคามพัฒนาหมายเลขสองนางคมคายอุดรพิมพ์เจ้าของพื้นที่เดิมนะคะหมายเลขสามนายชยพลโบราณมูลผู้สมัครอิสระและหมายเลขสี่คือนายศรีเมืองเจริญสิริกลุ่มเพื่อไทยมหาสารคามค่ะ ซึ่งมหาสารคามก็ถือว่าเป็นสนามแข่งที่น่าจับตานะคะเพราะว่ามีผู้สมัครสองคนที่มีคะแนนนิยมค่อนข้างสูสีค่ะอย่างนางคมคายมีฐานเสียงเดิมที่เหนียวแน่นเพราะว่าเป็นอดีตนายกอบจและเป็นภรรยาของอดีตนายกอบจสามสมัยส่วนนายศรีเมืองเจริญสิริก็มีฐานเสียงและกระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยเน้นชูนโยบายเร่งซ่อมเร่งสร้างทั้งการขนส่งสุขภาพการศึกษาและภาคการเกษตรด้วยนะคะ ส่วนที่ภาคใต้ค่ะในจังหวัดสงขลามีผู้สมัครนายกอบจและสมาชิกอบจลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่องค่ะเน้นหาเสียงในพื้นที่บ้านเกิดผู้สมัครฝ่ายตรงข้ามนะคะเพื่อไปดึงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะโดยพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลผู้สมัครนายกอบจสงขลาค่ะมีทีมสงขลาประชารัฐเนี่ยบอกว่าก็มีเสียงสะท้อนจากประชาชนและองค์กรในพื้นที่เหมือนกันที่พูดถึงการใช้เงินหาเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งการเลือกตั้งอย่างหนาหู แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่าจังหวัดสงขลาเองค่ะน่าจะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศที่พูดถึงเรื่องของการใช้เงินในการเลือกตั้งช่วงนี้และเรียกร้องให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งอย่างโปร่งใสด้วย ขณะที่จังหวัดกระบี่ค่ะนายสุโรจน์นาคินผู้สมัครสมาชิกอบจอิสระอำเภออ่าวลึกลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงแบบเคาะประตูบ้านแบบนี้นะคะหลังจากที่ลงต่อสู้สนามเลือกตั้งแข่งขันกับนายกิติศักดิ์กิติสิทโท อดีตสจหลายสมัยจากกลุ่มรักกระบี่คอการเมืองในพื้นที่ค่ะก็คาดการณ์นะคะว่าเป็นการแข่งขันอย่างสูสีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าผู้สมัครทั้งสองคนนั้นมีผลงานที่เป็นที่รู้จักของประชาชนด้วย ขณะที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตกระบี่นะคะบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ยังไม่พบการกระทำความผิดพรบการเลือกตั้งค่ะและยังไม่พบการทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัครแต่อย่างใดด้วยนะคะ